ดวงประจำวันที่ 12 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 คนเกิดวันศุกร์ การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีเงินเก็บเงินออมมากขึ้น รายได้ก็มั่นคงกว่าในอดีต ค่อยๆ สร้างฐานะที่มั่นคงอย่างชัวร์ๆ รวยช้าๆ แต่รวยแน่นอน ความรัก คนมีคู่ เป็นแรงหนุนที่ดีของกันและกัน อยู่ด้วยกันแล้วพากันเจริญก้าวหน้า คนโสด ความรักครั้งใหม่ต้องใช้กลยุทธ์ ต้องวางแผนดีๆ เพื่อพิชิตใจใครคนนั้น การงาน ช่วงนี้มีงานเล็กงานใหญ่เข้ามาแบบแทบไม่ได้หายใจ แต่เหนื่อยวันนี้เพื่อชีวิตที่มั่นคงในวันหน้า